สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายหน้าหนวดนะครับวันนี้ก็ผมจะไปขับ Grab แล้วก็ LINE MAN พร้อมกัน 2 แอปเลยนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา 10:30 พอดีเป๊ะเลยนะครับเหตุผลที่จะไปขับในวันนี้เนี่ยก็เพื่อหาเงินไปเที่ยวเกาะล้านนะครับในอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยผมมีแผนจะไปเที่ยวเกาะล้านนะครับโดยการขับมอไซค์ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาเงินเที่ยวกันหน่อยดีกว่านะครับโดยที่วันนี้ผมก็จะวิ่งเป็นของตัว Grab แล้วก็ LINE MAN เนาะของ Shopee ผมจะไม่ได้วิ่งนะครับเพราะว่ายังไม่ได้เติมเครดิตผมมีเครดิตอยู่ใน Grab เนี่ย500 บาทนะครับแล้วก็มีเครดิตอยู่ใน LINE MAN เนี่ยประมาณ800กว่าบาท868 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาลองดูกันว่าวิ่ง2แอปโดยที่มีเครดิตเท่านี้เนี่ยผมจะได้งานกี่งานแล้วก็จะได้รายได้เท่าไหร่นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอ้อผมลืมบอกไปผมมีของเล่นใหม่จะอวดนี่คือ DJI Mic Mini นะครับโดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาวิ่งงานแล้วก็จะใช้เจ้าไมค์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณภาพของเสียงในการขับรถแล้วก็พูดไปด้วยกับไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคผมตื่นเต้นมากอยากลองไม่ไหวแล้วโอเคเดี๋ยวไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ผมก็ได้เปิดระบบออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้เราก็จะไปรอกันที่โลตัสนวนครกันอีกเช่นเคยและเสียงที่คุณได้ยินอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเสียงจากตัว DJI Mic Mini นะครับ เป็นไงครับเสียงชัดไหม อันนี้ผมเปิดแบบว่า ตัดเสียงรบกวนเป็นแบบเลเวลต่ำนะจากที่ลอง test มาเนี่ย ผมว่าเลเวลต่ำเนี่ยมันกำลังดีนะครับมันไม่ได้ตัดเสียงรอบข้างออกจนเยอะเกินไปนะครับแล้วก็เสียงพูดเนี่ยได้ยินชัดเจนดีมากนะครับไม่แหลมไม่แตกนะครับโอเคตอนนี้ผมออกจากหมู่บ้านมาแล้วเดี๋ยวเราไปที่โลตัสกันเลยดีกว่า อ้าวคุณผู้ชมครับมีงานเด้งเข้ามานะครับยังไม่ทันถึงห้างเลย เป็นงานอะไรเนี่ยกาแฟพันธุ์ไทยนะครับเราไปกันเลยดีกว่า กาแฟพันธุ์ไทยอยู่ตรงนี้เองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเท่าไหร่1 กิโลกับอีก300 เมตรอันนี้ผมตั้งเป็นแบบว่าสายออโต้นะคือรับงานอัตโนมัติเลยนะครับ งานใกล้งานไกลผมไปหมดนะครับ เพื่อที่จะหาเงินไปเที่ยวเกาะล้านนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคเรามาถึงกาแฟพันธุ์ไทยแล้วนะครับเดี๋ยวเราโอ้โหไม่มีที่จอดเลยว่ะ เดี๋ยวให้น้องคนนี้เขาออกก่อนนะฮะ Grab 314ครับ ขอบคุณครับ โอ้อันนี้ดีนะครับร้านเตรียมเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็ต้องถ่ายรูปกับสินค้านะครับ โทรศัพท์ก็ช้าเหลือเกิน โอเคตรวจสอบรายการเรียบร้อย จัดระเบียบให้ดีก่อนนะครับ ไทยธานีซอย15เข้ามาหอจะอยู่กลางซอยซ้ายมือหอสีฟ้า มีเสาโรมันใหญ่ๆอยู่2เสา ตรงข้ามหอจะมีร้านอาหารอีสานไทยธานีซอย15โอเค ไทยธานีซอย15นะครับ ไปครับ let's go ส่งกาแฟกัน ไทยธานีซอย15อยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย หาหอที่มีเสาโรมัน2เสา หอสีฟ้าที่มีเสาโรมันโอ้โหตอนนี้การจราจรติดขัด จุดหมายเราอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับหอสีฟ้า เย่มาถึงแล้วครับ ไม่มีที่จอดเลยอะต้องขอจอดตรงนี้แล้วกัน สวัสดีครับลูกค้า Grab มาถึงแล้วครับ
สแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ พี่สั่ง Grab ใช่ไหมครับ ครับผม154 บาทครับ ขอบคุณครับครับ โอเคส่งงานแรกเรียบร้อยนะครับงานนี้ได้มา30 บาท ลูกค้าจ่ายเป็น เงินสดนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปห้างกันดีกว่า งานที่2เข้ามาแล้วนะครับ คาเฟ่อเมซอนใกล้ๆนี่เหรอทำไมหมุดมันขึ้นเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ในซอยนี่เหรออ๋อข้างหน้านี่เองครับ อ้าวสรุปเราต้องยูเทิร์นนะฮะ อ้าวสรุปจะให้กูยูเทิร์นไหมเนี่ยอ๋อ เราต้องไป กลับรถข้างหน้านะครับเพราะว่าทางตรงนี้เขาปิดไม่ให้กลับรถ map มันไม่รู้นะส่งน้ำอีกแล้ววันนี้ไม่ต้องไปถึงห้างหรอกวันนี้อเมซอนอ๋ออเมซอนในปั๊มตรงนี้ ที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับ เราก็ต้องมาจอดให้ถูกที่นะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ โทษอ๋อเดี๋ยวจอดตรงไหนได้ครับ พอดีผมมารับออเดอร์ อ๋อ เดี๋ยว สวัสดีครับ Grab 501ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็ดีนะครับเขาเตรียมมาให้ก่อนเลยดีจัง เดี๋ยวเราต้องถอดหมวกถ่ายรูปนะฮะ ไปส่งให้ลูกค้ากัน เลี้ยวทันไหมเนี่ย ไฟเขียวอยู่ไฟเขียวอยู่ขอเลี้ยวขวาก่อนนะครับ ขอเลี้ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหไฟเหลืองพอดี ลูกค้าแชทมาบอกนะครับว่าให้วางไว้ใต้หอได้เลยตึกหนึ่งตึกหนึ่ง มาตึกหนึ่งครับพี่ อาคารหนึ่งนี่ไง เดี๋ยวเราเอาไว้ใต้อาคารให้ลูกค้านะครับอันนี้เดี๋ยวเราวางของให้ลูกค้าแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นกล้องหน้าทำไมแล้ว โทรศัพท์ช้ามาก โอเคส่งข้อมูลให้ลูกค้าเรียบร้อยครับอันนี้เราก็กดจบงานได้เลย โอเควันนี้ได้มา2งานแล้วนะครับ60 บาทนะครับวันนี้ ยังไม่ทันถึงห้างเลย ก็ดีเหมือนกัน นี่ LINE MAN ยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมเปิด LINE MAN ด้วยเลยดีกว่า LINE MAN นี่ผมเอาเป็นแบบว่าเลือกรับงานเอาแล้วกัน ผมจะใช้เป็น Grab เป็น main หลักนะครับของวันนี้ ตั้งค่า ไม่ต้องรับงานอัตโนมัติ โอเค เรียบร้อยครับ ไปห้างกัน ตอนนี้ก็มาถึงห้างโลตัสนวนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงที่จอดรถของไรเดอร์กันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีพี่ๆไรเดอร์เนี่ยเขาจอดรอกันอยู่เยอะหรือเปล่า ผมชอบขับผ่านตรงนี้มากเลยอ่ะ คือมันหอม KFC อ่ะ หอมมาก ได้กลิ่นและหิวทุกครั้งนะฮะอ๋อ มีพี่ๆไรเดอร์จอดอยู่บ้างประปรายนะครับ แสดงว่างานเยอะนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเรามาจอดกันตรงนี้ก็ได้ โอเค ถึงห้างเป็นที่เรียบร้อย งานที่3มาแล้วนะครับ เป็นป๊อปคอร์นของเมเจอร์นะ เขาให้ส่งที่ไหนเนี่ย Grab 919ครับผม ขอบคุณครับ ของ Grab เนี่ยมันดีอยู่อย่างนะ คือเขาจะเตรียมออเดอร์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ รับออเดอร์เรียบร้อยครับ ไปส่งให้ลูกค้ากัน งานที่3ของวันนี้นะครับ 30 บาทอีกแล้ว จุดหมายอยู่ทางซ้ายเหรอ เขาบอกว่าเป็นทาวน์เฮาส์ ลูกค้าสั่ง Grab ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ โอเค ส่งงานที่3เรียบร้อยนะครับ วันนี้เรามีรายได้ 90 บาทแล้ว อย่างน้อยก็มีตังค่าเรือไปแหลมบาลีไฮแล้ววะ โอเค กลับมาเปิด LINE MAN กันก่อน อันนี้ถือว่าดีนะครับ ไม่ได้ออกมาไกลห้าง เดี๋ยวเรากลับห้างกันต่อ ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้างกันแล้วนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 11:50 น.แล้วนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เดี๋ยวไปขับแถวมอธรรมศาสตร์ดีกว่า ดูแล้วงานตรงนั้นน่าจะเยอะกว่านะครับ ผมรองานตรงนี้มาประมาณ 10 นาทีแล้ว งานยังไม่เด้งเข้ามาเลยนะครับ มีรถไรเดอร์จอดอยู่ประมาณ 7-8 คัน เยอะมาก แสดงว่างานไม่ค่อยมีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปแถวมอธรรมศาสตร์กันดีกว่า เดี๋ยวเจอกันที่นั่นครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงตลาดไทยแล้วนะฮะ แต่ว่าจุดหมายของเราเนี่ยอยู่ที่มอธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะบุกธรรมศาสตร์กันนะครับ ตลาดไทยเนี่ยผมเคยมาวิ่งแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อนนะ มาวิ่งแค่ช่วงหลังเลิกงานนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่งานส่งของนะ พวกของสดอะไรพวกเนี้ย ผมเคยไปส่งกุ้งกับหอยนางรมนะครับ แถวแถวเกษตรนวมินทร์อ่ะโอ้ไกลมาก 30 โลนะครับ 30 กว่าโลได้ โอ้ยตอนนั้นก็ได้มา231 บาทนะครับ ก็โอเคนะ โอเคเราใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์น ไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่มอ ตอนนี้ผมมาถึงมอธรรมศาสตร์แล้วนะฮะ ลืมไปเลยอ่ะวันนี้เขามีรับปริญญากันเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองขับวนไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอที่จอดสักที่หนึ่ง โอเค มาถึงก็มีงานเข้าเลยนะครับ ชินคันเซ็นเปิดแอปปุ๊บงานเข้าปั๊บเลยนะครับ ในมอนี่ก็รถจะเยอะมากเลยนะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่บอกนะเขารับปริญญากันนะไปครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านชินคันเซ็นเลยดีกว่า โอเค รับออเดอร์เรียบร้อยนะครับ กว่าจะถึงร้านก็ เข้ายากพอสมควร 7 กิโลนะ กว่าจะไปถึงลูกค้านะครับ ออเดอร์นี้ รู้สึกว่า map ในแอป Grab เนี่ย ไม่อัปเดตนะ ใช่ปะเรามาถูกทางปะเนี่ย อีก 5 กิโลนะครับ ออเดอร์นี้40 47 บาท คุ้มไหมเนี่ย ไม่รู้อะคุ้มไม่คุ้มก็ไปอะ ไปหมดแหละได้ตังค์อะ รถเยอะมาก รถพี่จะเยอะไปไหนครับเนี่ย ต้องใช้วิชาเซียน ยังไงดีคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะอยู่กับผมดูรถติดหรือว่า อยากจะให้ผมตัดภาพไปแล้วถึงจุดหมายปลายทางเลยดี เอางี้ เพื่อให้มันเป็นความระทึกหน่อย อยู่กับผมสัก1 นาที จับเวลาเลย1 นาที ครบ1 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงจุดหมายปลายทางเลย โอ้โห ทาง ตกหลุมนิดหน่อยนะตกหลุมอากาศ กะว่าจะมารับงานแถวมอธรรมศาสตร์ใกล้ๆได้งานไกลซะงั้น อะไรกันเนี่ย คนดูบอกว่ารู้เงี้ยรองานอยู่ที่ห้างโลตัสนวนครดีกว่า โอเคครบ1 นาทียัง อ่ะถ้าครบ1 นาทีแล้วเดี๋ยวผมตัดไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วด้วยกันโอเคไปเจอกันที่นั่น ถึงแล้วนะครับถึงแล้วถึงแล้ว วางไว้จุดหน้าตึก ตึก A เดี๋ยวเราแชทบอกลูกค้าก่อนว่าเราวางไว้แล้ว โอเคจะส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอยู่แถวนี้จะมีงานอะไรเข้าเปล่า โอ้ยไม่อยู่หรอก กลับมอธรรมศาสตร์ดีกว่า ออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ทันจะออกเลยนะครับก็มีงานเข้ามาอันนี้เป็นงานส่ง พัสดุ Grab Express นะครับ โอเคไปรับงานกันเลยครับคุณผู้ชม อีก3กิโลนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Grab มึง เอาอีกแล้วปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไอ้ห่า Grab กูเบื่อตรงแมปแอปมึงเนี่ยแหละไอ้เวร แม่งต้องให้ด่าต้องให้ว่า กว่าจะอัปเดตเส้นทางเนี่ยโอ้โหกูมาผิดทางไปครึ่งโลแล้ว จากที่จะไปรับงานลูกค้า3กิโลเพิ่มเป็น 3.1 กิโลไปซะงั้นเยี่ยม เยี่ยมจริงๆคำถามนะครับผิดที่กูหรือที่ Grab กูแหละกูผิดเองอ่ะไม่ดูแบบให้ดี อ่ะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตัดภาพไปยังจุดหมายปลายทางกันเลยดีกว่าพัสดุของเราจะเป็นอะไร จุดๆบอกไม่ได้นะครับเป็นความลับทางการค้า สวัสดีครับลูกค้าเรียก Grab Express ใช่ไหมครับ เนี่ยตอนนี้ผมมาถึงที่รับพัสดุแล้วนะครับอ๋อใช่ครับมันเขียนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเดี๋ยวเขาบอกว่ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรารอในร่มแล้วกันอากาศมันร้อน โอเครับของเรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันที่ปลายทางอีก3กิโลเมตรครับผม ลูกค้าบอกว่าให้มาจนสุดหมุดเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะเดินออกมานะครับ เพราะว่ามันเข้าไปไม่ถึง เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปของแป๊บนึงนะครับได้ครับ โอเค ครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ส่งงานเรียบร้อยนะครับ เอ๊ะทำไมมันขึ้นว่าเก็บ61บาทวะ งงอ่ะ แล้วพอมาถึงปลายทางมันขึ้นว่า51บาท งงอันนี้งงจริงงงมาก นี่กูมาถูกทางปะเนี่ยเขาไม่ให้ย้อนศรปะเนี่ย ระหว่างที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเรามาผิดวันหรือเปล่านะวันนี้ธรรมศาสตร์เขารับปริญญากันนะครับ จู่ๆก็มีงานเข้าเฉยเลยนะระหว่างที่กำลังจะ กลับ เราก็เลี้ยวเข้านี่อีกแล้ว ข้างในดูแล้วน่าจะไม่มีที่จอด เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในเพื่อไปรับอาหารนะ ขอบคุณครับ โอเคคุณผู้ชมผมว่าเราจบธุระกับที่มอธรรมศาสตร์ดีกว่าดูแล้ววันนี้ไม่รุ่งเลยกลับไปถิ่นเราดีกว่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน จอดก็จอดไม่ได้ตรงนี้ลำบากเหลือเกิน ไปครับไปส่งให้ลูกค้ากันหลังจากที่จบงานนี้ก็พอแล้ว กับที่ธรรมศาสตร์เห็นใจเราพอเหมือนกันนะเพราะว่าไรเดอร์เยอะมากที่เข้ามาที่นี่นะครับแล้วเขาก็ต้องคอยบอกทุกคนนะให้ไปจอดข้างหลังจอดข้างหลัง ลืมไปเลยนี่ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยหิวน้ำด้วย เดี๋ยวจบงานนี้เราไปหาอะไรกินให้ชื่นใจกันดีกว่านะครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าที่มันผ่านพ้นช่วงรับปริญญาไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาที่ ธรรมศาสตร์กันเหมือนเดิมนะครับ งานก็เด้งดีนะไม่ใช่ว่าเด้งไม่ดี แทบไม่ต้องรอเลยนะครับ พอจบงานก็มีงานเข้ามาตลอดเลยไม่เหมือนกับที่โลตัสนวานะก็คือโอ้โหผมเคยรองาน2ชั่วโมงอะงานไม่มีเข้าเลยนะครับ2ชั่วโมงเต็มๆนะครับที่รองาน โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปลายทางครับผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลืมดูระยะทาง พอแวบสายตามาดูเท่านั้นแหละ My God 7.7 กิโลเมตร อันไหนคือประตูทางเข้าก่อน เดี๋ยวถามพี่ฟู้ดแพนด้าดีกว่า โทษนะครับพี่อันนี้ตึกดีใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ โอเค ส่งงานเรียบร้อย เดี๋ยว ปิดแอปก่อน โอเคเมื่อกี้พี่รปภ.เขาส่งซิกมานะครับว่าให้ออกทางนู้นนะฮะก่อนจะออกเดี๋ยวเรามาเช็ครายได้ของ Grab กันดีกว่านะครับหลังจากที่เราออกวิ่งกันมาตั้งแต่ 11 โมงจนถึงตอนนี้เวลาบ่าย 2:20 นาทีนะครับตอนนี้เราได้รายได้ทั้งหมด246 บาทนะครับจากการรับงาน6งาน6งานนี้คือยังไม่มีงานแบดสักงานเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอพักชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนดีกว่า แล้วในระหว่างนั้นเราก็ไปหาอะไรกินสักแป๊บหนึ่งนะฮะโทรศัพท์ร้อนมากอะ ไปครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โลตัสนวนครครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของไมค์เหลืออยู่ 60% นะครับแล้วก็แบตเตอรี่กล้องเหลือ 18% เดี๋ยวถ้าไปถึงห้างเนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนแบตกล้องนะครับ เมื่อเช้านี่คือเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งนะ คอนโดแถวนี้น่าอยู่จัง ดูแบบว่ามีสีเขียวครับมีต้นไม้ดูร่มรื่นนะครับ ดูดีมากอะ แล้วออกมาเนี่ยก็มีตีน้อยเลยนะครับ มีตีน้อย มีเมกะโฮมโปร แล้วก็มีร้านอะไรอะ มิกโม่ เจ้าของแบรนด์ร้องไห้และอ่านชื่อก็ผิด ร้านชื่อนะ อ๋อ มิกเกิล <laughs> มิกโม่มาจากไหนวะ เนี่ยแล้วก็มีแมคโดนัลล์นะครับ คือออกมาก็คือมีพร้อมทุกอย่างนะครับ ของกิน ปั๊มน้ำมันเอ่ยอะไรเอ่ย เรียกได้ว่าครบครันนะครับ อยู่ตรงนี้ ในที่สุด เราก็มาถึงห้างโลตัสนวนครกันสักทีนะครับ โอ้เมื่อกี้นี้ผมก็ ไม่ได้มีเวลากดถ่ายนะครับ หิวน้ำมาก ไปซื้อน้ำในเซเว่นกินขวดหนึ่งนะครับ โหค่อยยังชั่ว กินจนเย็นจี๊ดขึ้นสมองเลยนะครับ โหรู้สึกได้เลยว่ามัน สดชื่นขึ้นจริงๆ มีแรงครับ มีแรงทำงานต่อครับแบบนี้ คือมันหิวแต่น้ำอ่ะไม่ได้หิวอะไรเลยอ่ะ แล้วระหว่างที่กำลังเดินหาแบบขนมปังหรืออะไรอย่างงี้กินใช่ไหม รู้สึกเลี่ยนแบบ ไม่เอาอ่ะ รู้สึกไม่อยากเอาเลยทั้งนั้น อยากกินแต่น้ำตอนเนี้ย ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดสำหรับชาวไรเดอร์อย่างเราๆกันดีกว่า ตอนนี้ก็เปิดรับงานแค่ Grab นะครับ LINE MAN ผมยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวถ้าจอดเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเปิดรับ LINE MAN ไปด้วยนะครับ LINE MAN นี่ผมว่าจะไม่สน incentive แล้วก็คือแบบว่า เอาแต่ค่าส่งอย่างเดียวพอนะครับ ค่าพงค่าเพชรนี่คือไม่เอาแล้ว โอเค ถึงห้างเป็นที่เรียบร้อย รองานเข้าเดี๋ยวเรามาเปิด LINE MAN กันดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบตกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบตเต็ม 100% นะครับ ตอนนี้แบตไมค์ก็เหลืออยู่แค่ 60% ตอนนี้ผมเปิด LINE MAN แล้วนะ เดี๋ยวรอดูว่างานอะไรจะเด้งเข้าก่อนกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตเวลากันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็น บ่าย 2:45 นาทีนะครับ หลังจากที่เราเริ่มวิ่งกันมาตั้งแต่ 11 โมง ตอนนี้บ่าย 2:55 นาทีนะครับ มีงานใหม่เด้งเข้ามา เป็นป๊อปคอร์นเมเจอร์อีกแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราขี่รถไปรับงานตรงนู้นดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาป๊อปคอร์นกันนะครับ วันนี้งานป๊อปคอร์น2รอบแล้ว Grab 769ครับผม 769ครับ เดี๋ยวดูซิว่าไปส่งไกลไหม ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ไปครับ ลุยกันต่อ ถ่ายรูปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเตรียมไปส่งกัน ตั้งแต่มีเจ้าตัวไอ้เนี่ย ไอ้ตัวสายคล้องคอเนี่ยทำให้การถ่ายคลิปของผมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ทำให้ถ่ายได้หลายมุมด้วย จากที่เมื่อก่อนเนี่ยผมมีแค่ไอตัวขาตั้งกล้องตัวเนี้ยเอาไว้ตั้งกล้องหันหน้าเข้าหาผมเนี่ยแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นตัวสำหรับติดหมวกกันน็อกนะครับแต่ไอตัวนั้นน่ะสายคล้องตรง ส่วนหนึ่งอ่ะมันหายไปนะครับก็เลยเสียดายนะครับเสียดายมากไอตัวนั้นน่ะก็ให้มุมภาพที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ส่ายมากด้วยแต่ข้อดีข้อเสียมันก็มีต่างกันนะครับแต่ส่วนตัวตอนนี้เนี่ยผมชอบเจ้าตัวสายคล้องคอมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นตัวล็อกกับหมวกกันน็อกเนี่ย เราต้องถอดหมวกกันน็อกไปด้วยนะเวลาแบบจะไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคอยถอดเข้าถอดออกนะครับแต่เจ้าตัวสายคล้องเนี่ยมันก็สามารถที่จะเดินไปไหนมาไหนก็ได้เลยนะอีก1 กิโลเราก็จะถึงจุดหมายนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นงานที่7แล้วมั้งของ Grab ในวันนี้เราจะจบงานนี้ไม่ได้ เราจะปิดคลิปนี้ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้งานของพิซซ่านะครับ เราต้องได้พิซซ่าทุกงาน ทุกวัน จากที่เมื่อกี้นี้กินแค่น้ำใช่ไหม ตอนนี้คือท้องร้องแล้ว รู้สึกได้ทันทีเลยนะครับว่ามันหิวโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันที่ปลายทางครับไฟเขียวแล้ว ถึงกับต้องจอดเลยทีเดียวนะครับเหมือนจะมีงานแบทเด้งเข้ามางานแบทจริงๆด้วย เดี๋ยวเราต้องไปส่งงานนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ใกล้ถึงแล้ว สวัสดีครับลูกค้าจาก Grab Food นะครับถึงแล้วครับผมลูกค้าสั่ง Grab ใช่ไหมครับ นี่ครับลูกค้า ครับ130 บาทครับลูกค้า ขอบคุณครับลูกค้า โอเคเมื่อกี้มีงานแบทเข้ามานะครับเป็นร้านที่คุ้นเคยนะร้านปอโภชนา